สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์ค่ายเฟซไลน์นิวของเราครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรานำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลกองพันทหารสื่อสารกองทัพไทย ถนนสงประภาดอนเมือง ไปชมการแข่งขันฟุตบอลประเภทผู้สูงอายุ ชิงถ้วยเกียรติยศพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ ท่านองคมนตรี จำนวนสองคู่ในวันนี้ ม.ธรรมศาสตร์เจอกับรวงข้าวสามัคคี และอีกคู่ม.เกษตรศาสตร์เจอกับอำนวยศิลป์ เราไปติดตามชมบรรยากาศการแข่งขันกันเลยครับ
เข้าสู่การแข่งขันครับ สองครับหลังจากผ่าน สี่สิบ นาทีแรก อำนวยสินขึ้นนำก่อนครับนำด้วยนาทีที่สามสิบครับจาก ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ครับองค์เราสันติมณีรัตน์ครับเข้าสู่เกมขันเมื่อครู่นะศาสตร์ครับอดีตผู้บริหาร ถือว่าเป็นตำนานของเพชรบุรีนะครับอาจารย์สานะครับประพันธ์ครับเอาครับจะเติมเกมขึ้นมา บอลที่ของเรา ที่สุดท้ายครับของคุณมาครับด้านบน ใน สวัสดิ์ครับ สังทอง จากทีมตัวเข้าครับจะเป็นนักวานคลองเมืองครับ สวยครับให้ช่องแล้วที่เล่นครับออกมาเซฟด้วยเท้าเลยครับโดยอยู่ด้วยเท้าเล่นของบอลลงสวยครับปะแล้วพลิกเล่นเลยครับตรงนี้ ต่อบอลสั้นๆครับ ของบอลขึ้นมาครับ ขึ้นมาเลยครับ ขวาครับ โอ้โหเปิดบอลเปิดบอลจังหวะนี้ลูกบอลเรียนต้องไปแล้วเอาครับเลือกที่จะเปิดทะลุขึ้นมาได้เลยโอ้โหดูครับ จะทำเจ้าบอลมาได้แล้วโอ้ทางซ้ายครับ สองด้วยขวาครับเลือกแล้วเข้าเหลี่ยมครับบอลสะบัดบอลตกครับ
การเตรียมทีมของเกษตรศาสตร์กับรายการนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผม รายการนี้เนี่ยท่านองคมนตรีนะฮะพลเอกเฉลิมชัยเนี่ยท่านจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทีมมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะฮะได้ได้เข้าร่วม เนื่องจากว่าทีมที่เข้าแข่งประจำคือสมาคมแพทย์เนี่ยถอนตัว ดังนั้นเนี่ยการเตรียมทีมเราก็เลยถือว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะว่าเราถูกดึงเข้ามาในนาทีสุดท้าย มาเป็นมวยแทนนะครับสำหรับปีนี้ดังนั้นการรวมทีมเราก็เลยแบบชักชวนพรรคพวกที่ซ้อมกันอยู่แล้ว ในกีฬามหาลัยแปดสถาบันก็เลยมาพร้อมถามว่าความพร้อมปีนี้ถ้าเทียบกับอีก อีกเก้าทีมเนี่ยเราเราความพร้อมสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็มาเน้นเรื่องสมัครสมานสามัคคีเพื่อนฝูงออกกำลังกายประมาณนี้ครับครับ
ครับแล้วสำหรับกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ด้วยความที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สนุกสนานเนื่องจากว่าเราเราไม่ได้หวังผลที่จะชนะค้าคานนะครับ แมตช์ที่แล้วเราชนะจุฬาไป สามหนึ่ง แล้ว ส่วนอีกแมตช์นี้เรากำลัง ทีมอำนวยสิน ก็เพราะนั้นน่ะก่อนหน้านั้นเราแพ้สอง สองเกมชนะหนึ่งแพ้สองนะครับเพราะนั้นเราก็จะเข้าลำดับที่สี่ของสาย นะครับแล้วก็จะไปไขว้ชิงดิวิชั่นกับธรรมศาสตร์วันที่สามสิบเอ็ดเพื่อชิงดิวิชั่นสามครับ
กับรายการนี้เกษตรศาสตร์ตั้งเป้าไว้ระดับใดครับ
เอ่อเป้าหมายปีนี้เอ่อเนื่องจากว่าเป็นเป็นทีมที่ถูกเชิญเข้ามาเป็นมวยแทน หรือแม้แต่จะจะเราจะเข้ามาแข่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรมากมายเราเราเพื่อมาพบเพื่อน มามาพบปะผู้ในในสังคมผู้สูงอายุที่ชอบเล่นกีฬา เราจะเห็นว่าบางคนเจ็ดสิบกว่ายังวิ่งป๋อหรือว่าหกสิบห้าอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีสมัครสมานสามัคคีกันเพราะนั้นเป้าหมายเนี่ยเราก็เพื่อสุขภาพเป็นหลักแต่ว่าปีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเราอาจจะได้ชิงดิวิชั่นสามคิดว่านะฮะครับครับ
ขอบ
เอาตรงตรงไป ปัญญาวิชาและกีฬาใดๆเราต้องประคองเอาไว้ระดับดี